ชุด 7,000 นั่นชุด 7,000
ไปแล้วหมูไปแล้วโอ้ยหล่มเด้อจอยเลย ไปทางเป
โอ้ยมันก็จะเริ่มแต่ละบาท
โอ้ยออกมาแล้ว ไปเลยนะครับ จากใจเลย
ออกมาแล้วนะครับควันสีทอง
ครับผมหา
ฟังนั่นได้อพี่ แต่ว่าอันนี้ฟังสู
เอาได้ครับอาทิตย์เอาได้เลย
ครับผมครับ
ครับ
บ่เบียดบ่เสียดกันดอก
อ๋อ ที่ผมนั่นผู้เห็นนั่น ปัจจัยไปผม
นี่แล้วมันที่เขาไปไม่นี่นะลูกพี่
เอาได้เอาได้ถอยออกไป
เอา
อยู่ในป่าพื้นๆนี่ครับ ไหลซ้ายออกไป มันบ่ไกลไปไหนดอก
กับไฟมันบ่สูสีกับราคาดอกไม้ ยางออก
ยกไม่ขึ้นนะครับรอฟังเลขสุดท้ายนะครับ โอ้ยมันคือจะไปแต่ไล่ปีถึงนี้
ครับเตือนตัวได้ต่อพื้นเดียวท่านเด้อ น้องหางก็ถือว่าโอ้ยองศาว่าอะไรท่านมึงผ่าขาวสามชุดนั่น สู่แล้วสู่บ่ไหวครับ รอไปแล้วถึงเลยท่าน
ครับผม
มาถ่ายอะไรบ้างเดี๋ยวกับใจ
ไปออกจากฐานแผ่นอกเลยนะครับ กับการที่วงของสราชวงศ์การทำดีที่สุดแล้วนะครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ กับแฟนพันไล FC ของสราชวงศ์
เจ้าไปเจ้ามาเสียจ่อยพัง โอ้นักหางเบาครับ เสียดายองศาเสียดายการลง เป็นกำลังใจบ้างต่อไปเด้อ ทางต้นตาลนะครับ ตามลงมา เบอร์200พอดี